วิธีการใช้งานเวลาจะเอาน้องใส่ตัว Alibebe Kuruto NT ทู Premium นะครับ ก็ เอาสายออกมาก่อนมันจะมีสอง สองชั้นนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นไอตัวปุ่มตรงนี้ เวลาหมุน ถ้าเป็นชั้นเบลก็จะอยู่ด้านหลังของปุ่มนะครับ ให้กดตัวสีส้มดันขึ้นนะครับ แล้วก็ ดึงเบลให้หลวมๆอย่างนี้นะครับ แล้วมาปลดล็อกไอตัวสีเทาตรงนี้ มันก็จะเด้งออกมา หลังจากนั้นเอาน้องใส่นะครับ หลังจากนั้นเอาน้องใส่แล้วประกบคู่กันอย่างนี้ แล้วก็มาเสียบเข้าตัวล็อก มันยังหลวมอยู่เลยสามารถปรับให้แน่นได้ก็คือดึงเบลออกมา ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ม้วนสายเก็บไว้หน่อย <coughs> เก็บไว้ที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นทำการหมุนในตัวนี้สามารถหมุนได้มือเดียวได้ก็คือ เราปรับเป็นระดับที่สามก่อน ระดับที่สามมันคือการหมุนให้ลูกศรชี้ตรงตรงระดับที่สามเนี่ยครับ สามารถหมุนได้ ก็คือบีบ บีบแล้วก็หมุนได้เลย บีบแล้วก็หมุนได้เลยตัวนี้นะครับ ถ้าเวลาปรับเอนปรับเอนเรา เราก็ดัน ดันขึ้นดันลงแค่นั้นเองนะครับผม นะครับดันขึ้นดันลงแค่นั้นเอง เวลา เวลาปรับไอตัวค้ำยัน ค้ำยันไอตัวคาร์ซีทตัวนี้นะครับ ให้กดลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับระดับตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าจะเก็บขาตัวนี้ ก็เก็บได้ โดยที่เรากดปุ่มตัวสีแดงตรงนี้ ดันขึ้น ถ้าเราจะเอามาใช้งานแล้วก็กดปุ่มสีแดงเนี่ยพร้อมกัน ดึงเข้าหากันแล้วก็ แบบนี้ได้นะครับ ครับ การปรับระดับสูงต่ำในตัวเบลตัวนี้นะครับ ถ้าน้องโตขึ้น เราก็สามารถปรับได้ โดยที่เรากดปุ่มในตัวนี้ให้เป็นระดับที่สามก่อนนะครับ ให้ลูกศรชี้ตรงกลางเพื่อหมุนออกมาด้านข้าง ออกมาด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วเรา แล้วเรามาบีบไปตัวข้างในตรงเนี้ยให้ สูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้ครับตามระความสูงของน้องตามตามระดับไหล่ของน้องนะครับสมมติว่าถ้าเรา ปรับให้อยู่ในลักษณะนี้ ถ้าเราน้องโตขึ้นอีกปีนึงหรือว่า สองสาม เดือนโตขึ้นแล้วก็ปรับ ขึ้นได้อย่างนี้นะครับ ก็บีบแล้วก็ดันขึ้นใส่ล็อกแค่นี้เองครับผม ปิดฝา